ไม่ต้องแปลกใจนะคะดูแค่
อันนี้คือ
B พอค่ะ บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี สี่
ความจริงและหลักฐานชนะคำโกหกใช่ค่ะ
ใช
ความจริงและห่ลักฐานจะชนะคำโกหก หนูรออยู่นะคะพี่พี่ทีม
ใช่
power
สวัสดีค่ะพี่เอเออันนี้คือเราไม่ได้เปิดเพื่อมีปัญหากับใครนะคะเราแค่มาอ่าทำความเข้าใจกันว่ามันเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะเราได้รับผลกระทบอย่างนี้นะเออเนาะเพราะว่า
อืม ใช่ค่ะ
เราต่างคนต่างก็รักรักรักในความเป็นเดจีรักความเออ
เมนของเรารักกามินรักเดจีอ่ะใช่
ใช่ ใช่
แต่เราแค่อยากรู้ว่าทำไมสองครั้งสองคราวเนี่ยทำไมสองครั้งสองคราวเนี่ยถึง
เรา ได้ค่ะ ฝนหลังบ้าน
ทำไมสองครั้งเอาพี่อ้นไลฟ์อยู่เหรอคะรบกวนพี่ๆไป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 แจ้งพี่อ้น power หน่อยค่ะว่าสามารถที่จะขึ้นมาพูดกับพวกหนูได้ไหมเพราะว่าวันนั้นพี่อ้นก็อยู่ในห้องนั้นเหมือนกันนะคะ
เออ
วันนั้นพี่อ้นก็พูดใช่ไหมไอ้ บี สี่ ก่อนที่พี่จะเข้าไปอ่ะ
น่าน่าจะอยู่ด้วยกันนะ
อืม
อืมฝนก็มั่นใจอ่ะว่าพี่เขาก็ต้องอาจจะรู้อะไรบ้างอ่ะรบกวนพี่ๆฝากไปถามไปถามพี่อ้นหน่อยค่ะหรือว่ารบกวนให้พี่เขามาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเห็นทุกทีพี่เขาก็จะมาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่โด่ง
โอเคค่ะพี่โดง เออ
เพราะวันนั้นก็อยู่
ใช่
เพราะวันนั้นก็อยู่
ใช่ใช่พวกหนู
เพราะว่า
ในกลุ่มก็อยู่หมดนะ
เอาจริง
จริงๆพวกหนูอะค่ะหนูอยากคือตอนแรกก็อยากจะรอพรุ่งนี้นะเอาตรงๆเลยคือตอนแรกพวกหนูก็จะคุยกันแหละพรุ่งนี้แต่ว่าหนูมั่นใจว่าพี่หลายๆคนอาจจะไม่สะดวกแล้วก็พวกหนูเองก็หนูต้องทำงานไงแล้วคนพูดหลักอะมันต้องเป็นฝนเพราะว่าอ่ะพี่กู๊ดมาสวัสดีค่ะพี่กู๊ดพี่กู๊ดสะดวกขึ้นไหมคะเดี๋ยวสักครู่ค่ะสวัสดีค่ะพี่กู๊ดอ้าวหนูไม่ได้ยินเสียงฮัลโหลค่ะ
ๆอืม เออ
โอเคค่ะ
ค่ะโอเคค่ะพี่พี่กู๊ด รอบรอบแรก
เหตุการณ์เรื่องนั้น เกิดขึ้นจากการที่มีการ repost อ่าโทษนะเดี๋ยว
อ่าอ่า
เกิดจากการที่ repost ในอ่า
บ้านดำ
ในอะไรนะบ้านดำใช่ไหมแล้วพี่ก็ขึ้นพูดพูดขึ้นพูดแต่ว่าพี่พูดในคลิปที่ประมาณห้าคลิปที่ในห้องของฝั่งนู้นที่เขาด่าน้อง
จ้ะใช่ใช่
แล้วพี่ก็ถามว่าเออสาเหตุมันเกิดขึ้นจากอะไรแล้วพี่ก็มาทราบหน้าไลฟ์ว่ามีการ
ค่ะ
repost มีการโพสต์ทีแรกพี่เข้าใจว่าย่าหวานเป็นคนเป็นเป็นเป็นคนลงเองแต่พอสักพักหนึ่งก็มีคนมาแจ้งว่าไม่ใช่นะพี่เขาแค่ repost เฉยๆทีนี้พี่ก็เลยรู้อ๋อไม่ใช่แล้วเราก็พูดหน้าไลฟ์แล้วก็ให้น้องฝนกับย่าหวานขึ้นมาวันนั้น
อืม
ให้ขึ้นมาที่เอ่อตรง
อ่ะ
เอ่อบนไลฟ์ถูกไหม
ค่ะใช่ค่ะใช่
แล้วทีนี้หลังจากนั้นพี่ก็ พี่ก็ทักแชทบอกน้องฝนหลังบ้านว่าฝากขอโทษย่าหวานด้วยที่พี่เข้าใจผิด แล้วก็ขอโทษด้วยที่พี่เข้าใจผิดอ่า
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็อยากรู้ว่าพี่ได้ข้อมูลมาจากไหนข้อมูลก็คือทราบตรงนั้นก็คือในกลุ่ม
ใช่ค่ะ
Power มีการอ่าเอาคลิปที่เขาด่าเขาด่าน้องมาประมาณคลิปละ คลิปละสี่นาทีห้าสิบเก้าวิประมาณนั้น เพื่อที่จะเอามาให้ฟังประมาณห้าคลิปซึ่งคลิปนี้ก็ส่งไปให้ทนายเรียบร้อยแล้วซึ่งฝั่งนั้นก็
ค่ะ
พี่ก็ลืมไปแล้วนะว่าเขาชื่ออะไรเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นานละที่เป็นฝั่งตรงข้าม อันนั้นคือประเด็นประเด็นที่หนึ่ง
ที่ที่ส่งคลิปนี้ ค่ะ
ห้าคลิปที่ที่ใน TikTok นะไม่ได้เกี่ยวกับบ้านดำแต่ในส่วนบ้านดำก็คืออันนั้นน่ะพี่ก็ฝากขอโทษไปตั้งแต่จบเรื่องหนึ่งวันพี่ทักไปในแอปเขียวบอกน้องฝนว่า
ค่ะ ค่ะ
ฝากบอกน้องย่าหวานด้วยว่าพี่ขอโทษ
ค่ะ
อ่าฮะอันนี้น้องน้องฝนบอกน้องย่าหวานอะไรใช่ปะ
บอกค่ะ
อ่า โอเค
เออ แล้วแล้วหนูอยากสอบถามว่าแล้วข้อมูลที่ที่ส่งที่ว่าพวกพี่ได้กันนะคะ
อือฮึ
ได้ได้จากที่ไหนอะคะใครเป็นคนส่งให้พี่
พี่อ่าได้จากหลังบ้านในกลุ่มก็คืออ่าตอนนั้นฟังได้มาจากของแม่สุ ก็คือแม่ส่งมาให้
อ่า
อือฮึ
แล้วแม่สุได้จากไหนพี่กู๊ดทราบไหมคะ
เมื่อกี้ อันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่ได้มาจากที่ไหนก็เดี๋ยวก็รอให้แม่ตื่นเพราะว่าตอนนี้แม่หลับแน่นอนอยู่แล้ว พี่ก็พูดได้ตามตรงประมาณนั้นเพราะว่าเอ่อเรื่องจริงมันก็มีอยู่แค่นี้พี่ได้มาแล้วก็วันนั้นพี่อ้นขึ้นไลฟ์เหรอพี่ไม่รู้เพราะว่าพี่เอ่อเมื่อกี้ถ่ายผ่านมาแล้วก็ได้ยินพอดีก็คือเอ่อพี่อ้นได้ยินมาบ้าง
อ่า ค่ะ ค่ะ
วันที่ในไลฟ์ของฝั่งนั้นที่เขาด่าน้องในกลุ่มนั้น ซึ่งมันเกิดขึ้นนานแล้ว
ค่ะ
อ่าฮะ ก็คือตอนนี้ก็คือจะจะถามว่าได้มาจากไหน แบบนั้นใช่ป่ะ
ใช่ค่ะคือหนูอยากใช่ฝนอยากรู้ว่า
แล้ว อ่าฮะ
ข้อมูลที่
แล้ว
ที่พี่
แล้ว แล้วถ้าเรารู้ว่าได้มา
ทีม Power ได้ได้มาจากไหน
อ่าฮะแล้วถ้าเรารู้ว่าข้อมูลได้มาจากไหนก็คือมันมันมันมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างพี่พี่อยากรู้
เออหนูหนูอยากรู้ว่า
อืม
เออ ว่าใครเป็นคนบอกดีกว่าเนาะว่าใครเป็นคนบอกเพราะว่าสิ่งที่หนูรู้มา
ถ้าบอกไม่ไม่ไม่น่าจะใช่เพราะว่าเป็นการขอเอ่อรู้ข้อมูลมามากกว่าว่าพี่ได้มาจาก
อ๋อ
พี่พี่ก็คือพี่ได้คลิปมาแต่พี่ไม่ได้เข้าพี่ไม่ได้เข้าไลฟ์เองของของคนนั้น
พี่ พี่ที่ อ๋อพี่หมายหมายถึงว่าพี่พี่ทีม power เนี่ยคือได้มาจากแม่สุถูกต้องไหมคะ
ใช่แต่ว่าอันนี้ก็คือ
แต่เราไม่รู้ว่าแม่สุได้มาจากใคร
แม่สูเอง พี่พี่ไม่รู้จะกลายเป็นว่าประเด็นนี้คือจะจะจะแตกยอดเป็นเรื่องอื่นหรือเปล่าเพราะแม่เขาก็หวังดี
จ้ะ
ในส่วนของตัวคลิปนั้นว่ามีการด่าแล้วก็ส่วนพี่อ้นเองพี่อ้นได้ฟังมาจากในส่วนของไลฟ์ของคนนั้นเองเลย
อ๋อ อ๋อแล้วเราก็เลย
ที่ว่าน้องกามิน แล้วก็มามา
อ่าอ่า
มาชี้แจงให้ฟังว่าพี่น้องโดนด่าอีกแล้ว อ่า
ค่ะ แล้ว วันนั้นทำไมถึงถึงบอกว่าเป็นย่าหวานที่โพสต์นะคะพี่
วันนั้นก็คือถามว่าแล้วสาเหตุทำไมเขาถึงได้ด่าแบบนี้ มันเกิดขึ้นมาจากอะไร บอกว่ามันเกิดมาจากแอปดำเพราะว่าเขาพูดบอกว่าเกิดจากแอปดำแล้วทีนี้พี่ถามว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงก็มีการแคปข้อความ มีการแคปมาแล้วก็พี่เป็นคนที่ดูแอปดำไม่เป็นอยู่ละ แล้วทีนี้ก็
ใครใครเป็นคนแคปมาให้พี่กู๊ดนะคะ
แคปนี่พี่พี่ขอไปดูที่หลังบ้านก่อนนะเพราะว่าตอนเนี้ยหลับกันหมดทุกคนข้อมูลก็คือพี่ก็เลย
ได้ค่ะ
จะบอกว่าข้อมูลมันมันนานมากๆอันนี้อันนี้ไม่ได้ข้ออ้างนะแต่คือพี่เองก็หลับไปจริงๆอ่าฮะแล้วก็พี่ก็มาอธิบายในในส่วนนั้นในส่วนของวันนั้น แต่ว่าที่พี่จะมาชี้แจงเพราะว่า พี่มีการขอโทษไปแล้ว
ค่ะใช่ใช่ฝนได้พูดกับพวกพี่เขาแล้วแหละว่า
ว่าพี่เข้าใจผิด อืม
พี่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 กู๊ดมีการขอโทษหลังบ้านไปแล้วมีการเคลียร์จบหลังบ้านไปแล้ว
ใช่
เลยเราเลยไม่มีการติดใจกันทั้งทั้ง
อือฮึ
ทั้งสองสองห้องพวกหนูก็ไม่ได้อะไรเลย
ค่ะ
จนมากระทั่งวันเนี้ยพวกหนูอ่ะก็พอทราบข้อมูลมามันแล้วมันก็มีการที่
อืม
ที่ว่าเหมือนห้องตอนเนี้ยคือเหมือนมีประเด็นที่ห้องพี่พาวเวอร์
แล้วแล้วประเด็นไหนประเด็นไหนที่ที่บอกว่าพี่บอกว่าเสือขาวคือย่าหวานมันมีคำไหนพี่ขอหลักฐานเลยละกัน
เดี๋ยวก่อนนะคะพวกหนูพวกหนูก็ยังไม่มีใครบอกนะคะว่าพี่พาวเวอร์เป็นคนบอกว่าย่าหวาน เป็นเสือขาว
พี่เข้ามาฟังก็คือ
อันนี้ใครไปบอกพี่กู๊ด
พี่ฟังมาจากในนี้แหละ เพราะว่าพี่ก็พี่ก็รับ
ใครเป็นคนบอกคะ
ไม่ไม่ไม่มีค่ะอันนี้ไม่ต้องไปหาใครพี่นี่แหละคือไม่รู้ว่าพี่ฟังกึ่งหลับกึ่งตื่นเปล่าหรือเปล่านะเพราะว่าเมื่อกี้พี่ได้ยินประเด็นที่บอกว่ามีคนกล่าวหาว่าย่าหวานเป็นนี่เป็นอ่า
ใช่
ส่วนเสือขาวอีกแล้ว
มีคน
ซึ่งก็มีแต่ห้องพี่ที่ขึ้นมาพูดเรื่องนี้
ไม่ไม่พี่กู๊ด
มีคนกล่าว
อืม
มีคนทักมาหลังบ้านว่าพวกหนูเป็นเสือขาว
อ่า
พวกหนูไม่ได้พูดว่าห้องพี่กู๊ดว่าพวกหนูเป็นเสือขาว
อืม เอาว่าจะจะว่าพี่ร้อนตัวก็ได้นะเพราะว่ามีพี่ห้องเดียวที่ขึ้นพูดเรื่องนี้เพราะฉะนั้นพี่ก็ต้องพี่ก็ต้องออกหน้า
มี
อ่า
ใช่เพราะว่ามันไม่รู้ว่ามัน
ค่ะ
ค่ะ
โยงกันมายังไงเขาถึงคิดว่าพวกหนูเป็นเสือขาวซึ่ง พวกหนูไม่ใช่อยู่แล้วแล้วก็มีทักมาหลังบ้านเหมือนที่เอาให้พี่ๆเขาดูนั่นแหละค่ะว่า
อ่า
ใช่เสือขาวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพวกหนูก็บอกเอ้า ฉัน
เพราะถ้า
ทำไมต้องเอาทำไมต้องทำไมต้องโยงอีกแล้วแล้วคือ
ไม่ใช่
อืม
แล้วคือประเด็นอะไปที่ย่าหวานอีกรอบหนึ่งเนาะอืม
จริง
อืม
ๆอ่าแล้วแล้วทีเนี้ยอ่าทักไปที่คนนี้แล้วถ้าสมมติว่าอันเนี้ย พี่พี่กำลังมองว่าแล้วมันไปประติดประต่อกับเรื่องแรกเมื่อกี้ยังไงไอ้เรื่องที่บอกว่าเออเรื่องเรื่องพวกพี่พูดถึงน้องเขา
ไม่ค่ะมันมัน มันมันคนละเรื่องค่ะพี่มันคนละเรื่องแหละแต่ว่าเนื้อหา
อืม ก็คือจะบอกว่าน้องโดนอีกแล้วรอบสองถูกไหม
กับ เรื่อง มันคล้ายใช
มันก็เล่ยมันก็เลยทำให้พี่ว่ารู้สึกผิดว่าพี่คือคนพี่คือรอบสองที่พี่มาพูดเรื่องเสือขาวซึ่งพี่อ่ะพี่
ไม่ใช่ค่ะพี่กู๊ดไม่ต้องรู้สึกผิดเลยค่ะพี่ถ้า
พี่ชัดเจนพี่ชัดเจนตั้งแต่วันนั้นแล้วว่าเออพี่ไม่ได้พูด
ถ้าพี่กู๊ด ถ้าพี่กู๊ดไม่ได้หมายถึงย่าหวาน
คือวันนั้น
ถ้าพี่กู๊ดไม่ได้หมายถึงย่าหวานว่าย่าหวานนะเป็นเสือขาว
ในไลฟ์พี่อะค่ะ
พี่กู๊ดไม่ต้องรู้สึกผิดเลยค่ะพี่ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อพี่ไม่ได้พูดแน่นอนค่ะเพราะว่าเพราะว่าถ้าหลังบ้านจริงๆอ่ะ
เพราะพวกหนูก็ไม่ได้ไป
น้องน้องน้องก็น่าจะรู้แล้วว่าพี่มีการได้สอบถามไปแล้ว
ค่ะ
คือพี่มีการได้สอบถามไปแล้วแล้วทีนี้วันนั้นในไลฟ์พี่ในไลฟ์ของพี่ถ้าใครเข้าฟังจะรู้ว่าพี่พูดถึงเสือขาว
พี่สอบถามใครนะคะ
ชัดเจนเลยว่าพี่ พี่เอ่อ เดี๋ยวเอาแบบนี้ดีกว่านะ พี่ไม่ได้ว่าเชิงสอบถามหรอกคือพี่ดูแล้วว่ายังไงก็ไม่ใช่น้องเขาเพราะว่า คือก่อนหน้านะเอาจริงๆนะเอาก่อนหน้ามันก็ มันมันพูดไปจะพาดพิงแต่พี่ขอขอตั้งสตินิดนึงว่าเพราะพี่ก็เพิ่งตื่น คือมันเหมือนกับเคยมีคนพูดประมาณว่าน้องยาหวานคือตอนนั้นไปมีปัญหากับอีกกลุ่มหนึ่งใช่ไหม
กลุ่มไหนคะ
ฝั่งป้าฝั่งนู้นเขาเคยสงสัยเรื่องนี้มาอยู่ครั้งหนึ่ง พี่ก็เคยเห็นคอมเมนต์เสร็จปุ๊บพี่ก็พี่เอะใจแต่พอพี่ไปดูอะไทม์ไลน์มันก็ไม่ตรงกัน ว่าไม่ใช่น้องเขา พอไทม์ไลน์ไม่ใช่ปุ๊บพี่ก็เลยมั่นใจว่าเสือขาวก็คือเสือขาวเพราะคำพูดเขาอะมันตัวอักษรมันไม่เหมือนกัน พี่ก็เลยมั่นใจแล้วก็ขึ้นไลฟ์เลยวันนั้น แล้วก็ชี้ไปที่เสือขาวแล้วพี่พยายามสังเกตว่าพอเราไลฟ์ปุ๊บเขาอยู่ในไลฟ์พี่แล้วเขาโต้ตอบผ่านแอปดำตลอด พี่พูดไปครึ่งชั่วโมงเขาไปขึ้นไลฟ์หนึ่งข้อ อ่าซึ่งพี่ก็รู้แล้วว่าเขาเป็นอีกคนหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร เพราะว่าขณะนี้ตอนนี้
ค่ะ
น่าจะประมาณสักตอน เที่ยงป่ะหรือช่วงบ่ายเขาก็ยังด่าพี่อยู่เลยซึ่งพี่คิดที่จะจบพี่คิดที่จะหยุดเพราะว่าวันนั้นพี่บอกมาว่าจบแค่ตรงนี้นะเสือขาว เพราะวันนั้นพี่ด่าจริงไทม์ไลน์พี่มีถ้าให้พี่เอาคลิปมาเปิดวันนั้นถ้าใครอยู่ในไลฟ์พี่จะรู้เลยว่าพี่เจาะไปที่มันเลยเพราะพี่บอกแล้วว่าพี่ไม่รู้ว่าคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายเพราะว่าสิ่งที่คุณพูดคุณสามารถที่จะเอามาทำเอามาพูดได้หมดเอามาสร้างคำพูดได้หมดเพราะคุณไม่ยอมใช้หน้าไม่ยอมใช้เสียงพี่บอกเขาว่าถ้าแน่จริงให้กดขอขึ้นมาหรือไม่ก็ไปเปิดไลฟ์มาเลย
ค่ะ อ่า อ่ะอันนั้นอันนั้นเดี๋ยวขออนุญาตค่ะอันนั้นมันคือคือ
ในไลฟ์พี่วันนั้น
เป็นเมื่อวานเมื่อวานใช่ไหม
ไม่ใช่
เมื่อวาน
พี่ไลฟ์สองวันแล้วมั้ง
วันก่อน อ่า
พี่พี่ไลฟ์สองสามวันแล้วมั้ง
แต่ งั้นหนูขอย้อนไปหน่อยค่ะพี่กู๊ดว่า
อืม
ค่ะเอ่อที่พี่กู๊ดบอกว่าพี่กู๊ดไปไล่ไทม์ไลน์ของย่าหวานใครนะคะเป็นคนที่บอกว่า
พี่ค่ะพี่พี่พี่ไปดูเองพี่ไปดูเองว่าคำพูดอืมค่ะไทม์ไลน์นี่หมายถึงไทม์ไลน์อะไรคะ
พี่ พี่ ทำไมพี่ถึงเจาะจง
ไทม์ไลน์อะไรคะ
ไทม์ไลน์ที่พี่ย้อนไปนิดนึงว่าที่พี่บอกว่าก่อนที่พี่จะลง
มีคนใกล้เคียงเสือขาวที่พี่รู้จักแค่คนเดียวก็คือย่าหวานนอกนั้นพี่ไม่รู้จักว่าใคร
แล้วทำไมถึงไปที่ย่าหวานนะคะพี่
อืมน้องเป็นคนเดียวที่ที่พี่เห็นเขาไป repost ของคนนี้ แล้วพี่ก็ดูแต่พี่ก็ยังไม่ได้พี่ก็ยังไม่ได้อะไรนะมันแค่เป็นความสงสัยซึ่งพี่ก็ยอมรับว่าพี่สงสัยพี่ก็บอกว่าพี่ยอมรับว่าพี่สงสัย
แล้ว สง สงสัยว่า
ว่าเออเราใช่คนนี้ไหมแล้วใช่อีกคนหนึ่งไหมมันมีคนที่เราคิดอยู่ประมาณสามสี่คนว่าอ้าวแล้วเขาเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าซึ่งมันเป็นเรื่องปกติในความคิดที่พี่จะสงสัยได้
อ้าว เดี๋ยวก่อนนะคะ พี่กู๊ดเป็นคนสงสัยย่าหวานว่าย่าหวานคือเสือขาวอย่างนี้เหรอคะ
อืม อย่า มองว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะแม่สุโทรมาแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะหมายถึงคิดยังไงหมายถึงอ้าวทำไมคิดคิดคิดยังไงคืออะไรคะน้องเลิฟเก้าเก้า พี
ไม่ไม่
่ พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้อะไรนะคือคำพูดพี่อะเมื่อกี้ที่พี่พูดอะ น้องฝนถามว่าทำไมถึงพี่กูถึงคิดแบบนั้นพี่ไปดูไทม์ไลน์ พี่ถามว่าพี่ไม่ได้มานั่งสงสัยเพราะพี่รู้แล้วว่าไม่ใช่
อืมอืม
หึ
พี่บอกว่าพี่บอกแล้วว่าไม่ใช่
อืม พี่ๆเราไม่ได้ด่ากันเองนะคะพี่ๆเรา
อืม
คือเอาเอาจริงๆนะ
แค่ทำความเข้าใจกันเฉย
อย่าพยายามต้อนคำพูดไปต้อนคำพูดมาแล้วมาใช้คำพูดของคนที่กำลังสะลึมสะลือ
อืม
ง่วงนอนแบบนี้ คือพี่พี่พูดด้วยใจจริงนะ ถ้าถ้าจะพูดอะไรถ้าสมมติไม่โอเคก็พูดตรงนี้ตรงๆกันไปเลยถ้าพี่ทำอะไรให้ไม่พอใจก็คือบอกกันไปเลยก็จบจบแต่ถ้ามานั่งต้อนกันไปต้อนกันมาเนี่ย คือพี่อะก็เริ่มงงละ คือโอเคถ้าไม่ถ้าไม่พอใจถ้าแบบนี้ดีกว่าเอาแบบนี้ดีกว่า
ใช่หนูก็งงกันคือ คือ
พูดง่ายๆเลยก็คือไม่พอใจที่อ่าไม่พอใจพี่หรือเปล่าก็บอกพี่ตรง
เออไม่ใช่ค่ะพี่กู๊ดพี่กู๊ดต้องต้องเข้าใจใหม่ก่อนว่าไม่ใช่ว่าพวกหนูไม่ไม่ไม่พอใจนะคะพี่กู๊ดคือทำไมถึงต้องไลฟ์ไทม์ไลน์พี่กู๊ดต้องเข้าใจพวกหนูด้วยว่ามันมีเหตุการณ์เนี่ยคือเกิดขึ้นแล้วพวกหนูก็เลยงงแล้วก็เลยอยากรู้ความจริงแต่ประเด็นหลักๆเอาอย่างนี้ประเด็นหลักๆอ่ะเอาเสือขาวกับกับย่าหวานไว้ก่อนตอนเนี้ยหนูแค่อยากรู้แค่ว่า
ๆอ่าเอาแบบนี้ขอทีละขอขออ่าขอขอทีละอย่าง อ่า
หนูแค่อยากรู้ว่าครั้งแรกเนี่ยเอาเอาประเด็นนี้ก่อนเลยมันจะได้จบว่าครั้งแรกเนี่ยที่มันมีการเอ่อพูดขึ้นมาเรื่องอ่าที่ที่เรื่อง repost อะเนาะอันนั้นครั้งแรกนะ
เรื่องนี้โพสต์
มีการ repost เนี่ยอ่าใครเป็นคนที่ส่งข้อข้อมูลให้กับทางพี่
พี่
Power คะ
อ่าทุกคนเขาเห็นใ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 นแอปดำก็เลยแคป